เออเธอลูกฉันเรียนจบเร็วนะวิศวะเกียรตินิยมอันดับสอง โอ้มันเก่งนะไอตัว เอาเด้โอเคนี่โกลูกบ่าวคนเก่งของฉันลงมาเร็วแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคอยโทรไปไหม
นี่ครับโคตา4,000
เอาไปทำอะไรตั้ง4,000อ่ะเด้
บุนี้มันถูกมาเลยเดียวจังหวัดที่เลียงรุน
ได้แต่รู้ต้องทำงานนะเห็นวันก่อนเขารับสมัครอยู่แต่ไม่ไปสมัครอ่ะ
ไอ้แม่เพิ่งเรียนจบมานี่ก็เที่ยวก่อนดิ
แล้วลูกพักมาเป็นปีแล้วนะ
ไอ้อย่าไปสมัครเองเลยอย่าเล่งมาตาสำคัญ
มันมัดทุกที่
ไอ้เสื้อวันๆไม่ทำเปรตเลยอยู่ปันนี้ตั้งแต่เด็กๆเรียนก็ไม่จบ แม่ละนักใจแทนปลาเล็กจริงๆ ที่บ้านมันก็ไม่รู้โบไรโชเพ่ไม่โตกายามั่งไม้เดนอย่าไปยุ่งกับมันนะ
ไอ้แม่เดี๋ยวแม่มัวก็บันนั้นไหม กันนั้นไปกันเพื่อนกันละ แม่ลืมมันตายกันนั้น4,000
ไปข้าบ้านนะเบียร์ไปเอาขวดก่อนวะ เยี่ยนุ่นโบย นาเบียร์ นาเบียร์
ใจอะ
มาตัวอย่างขวดทักว่ามาเดี๋ยวผมมัน
ไม่มีมีก็ไม่ให้ อยู่วันวันไม่เห็นทำอะไร มึงไม่ได้ลูกนามั่งอะเรียนจบวิศวะดู
ผมมาทำงานอยู่นะครับนารู้ต้นเรียนจบวิศวะวะ นี่เรียนจบมาเป็นปีเดียวแต่ไม่เห็นทำงานเลยจ้ะ
ก็ดีว่ามึงแหละที่ทำงานได้แค่วัน200-300มันนี่พอกินเนาะ200-300มันอาจจะมาสำหรับเด็กจบม.3เหมือนมึง แต่นี่นาข้อแนะนำนะในฐานะนาเป็นนาไปเรียนให้จบม.6 ตะแม่มึงได้ไม่อายคนแรง
นี่นะแม่เพราะมันไม่อายใครอยู่แล้วครับแต่นาน่าอายว่านะรู้จบวิศวะแต่นั่นเลยแม่ครับตั้ง20แม่ครับตั้ง40ไม่ได้จบอนุบาลเลยอะ
ฉันไม่อายหรอก แม่มึงน่าอายว่าเราเห็นได้ข้าวว่ายายไปอยู่สุราษฎร์เลยไม่ใช่หรอ
น่าไปได้ข้าวเหมือนกันเลยนี่ที่ข้าวพิษนะแม่ผมไปซื้อที่ดินที่นู่นเลยแกอยู่ที่นู่นแค่ว่าแค่บ้านจอยนี่ดีว่าอยู่ยากจากเนียนจบแล้วแต่เรื่องเพื่อนนี่รู้เรื่องเพื่อนนี่หมาโอ้แต่เรื่องเองไม่รู้เลย นั่นผมไปก่อนนะครับนา เออลืมมีกระด้างเขียนเป็นเพื่อไม่ฮีมีเรื่องราวให้หมานั่นเลยนี่เดี๋ยวจนไปลงไปเพื่อเลยนะวงพายนะง่ายจนว่างๆจนไปนะบ๊ายบายครับไปต่อไป ห้าไม้มาทุกเอ้ยไปห้าขวดใส่มันวะ
ไอ้น็อตมึงว่างไหมว่าที่ชวนมึงมาจ้องปวดบอลนี่ดิ
ในวันเคยก็เล่นกันเร็วในป้าเราหลายปีเลยวันนี้
เล่นปืนอะไรเล่นป้าอะไร
มันก็เกเอสไล่วันนี้เอสคิด7799เว้ยถ้ามึงบอกมันจะส่งไปเที่ยวพันร้อยมันมึงจะมักสมาชิกไหมจะรับเครดิตฟรีอาทิตย์เว้ย
เข้าใจแล้ว
ไอ้เรื่องโกงมา
ไอเดน ว่างคุยห้ามมึงผมนะในขาบอลกว่า
เดี๋ยวผมไม่จะมีที่นี่เดี๋ยวมึงขอเข้าไปหาได้ไหม
เจ็ดแม่ตอนเล่นเลยเล่นได้พอตอนใจเลยไม่ยัง
เดี๋ยวผมไม่มีที่นี่เดี๋ยวผมมาแต่ไหนอะ
มันกูข้อขิดดอกก่อนนะ ตัวเล็ก ออกกล้องในปั๊มมาดิโทรศัพท์มา
ครับหัวหน้า
รอบนี้กูเอาไปคิดดอกก่อนนะแต่รอบหน้า มึงก็รู้นะว่ากูบอกแม่มึงไหม
กูตามบื้อเยอะกูไม่อยากเรื่องสู้แม่กูนี่
มึงก็ลองไปยืมตังค์พี่เจ้าก่อนเลยนะ
ยืมไม่เรื่อง
แกอยู่แบบนั้นเล็กกูบอกแต่เดือนดูเป็นหมื่นๆยัดมึงไม่ใช่หัวแกให้เนี่ยมึง
สวัสดี FC ที่เพิ่งเข้ามาแม่นะวันนี้เสื้อมีเสื้อมือซองงานกระสอบแบบพรีเมียมให้ทุกคนเลยนะ อ่ะมาเปิดอ้วนซอบกันก่อนครับผม ดึม บ๊อบมาเล่ Made in China ไซส์ L เลยตำนี้นะผมเสื้อจะเปิดเทราคา50 บาทนะครับนะ50 บาทเอาเริ่ม F กันข้ามาครับผม โอ้ย70เลยครับผม70เลยครับ
เชื่อ
เอาเมย์ รถไปจากไหนมาได้เลยทุกคนครับขนาดเดียวเสื้อข้อปิดไลฟ์สดก่อนนะพอดีว่าดาริ่งผมมาทุกคนครับบ๊ายบาย
ไม่รู้มีมากกว่าได้คิดถึงแม่มั่งนะ
คิดถึงเลยแม่เชื่อว่าพอทำงานเสร็จอันนี้ไปให้พอดีเลย เฮ้อแต่วันนี้วันอะไรวะ
แม่ไม่อยากให้มีวันนี้เลยแม่ต้องเก็บไปอีปีแล้ว
โอ้ยเราเคยว่าแกยังช่วยอยู่เลยมันไม่มีริ้วรอยสักนิดเลย เออแม่เดี๋ยวจะมีอะไรให้แม่ปิดตาเลยปิดตาเลย
ไปได้เหรอ ไปได้
ได้ปิดตาได้ ปิดตาได้ เอาแม่ของเขาหน่อยเกิด
เสื้อแกบายแต่รู้ แต่เตะบ้านที่ธุระเสื้ออย่างพ่อในเมตุกเดือนอยู่เลยแกบายใจเองนะ
ได้แม่เอาไว้จ้ะเอาไว้เชื่อมช่วยผมให้ได้จีบ
นี่ ไอ้โลกคนนี้
ไปหาอะไรกินกันดีวะ
กินที่บ้านนะแต่ว่านะ
โอ้การเดี๋ยวจะเป็นชีพเองนะ
ได้
ไป
ทำได้แม่กินนี่
ทำเต็งส้มมุ้งทอด
ต้องชงแม่
ได้ไหม
อร่อยมากเลยลูก ฝีมือดีนะว่างนี่นะ
อ๋อแน่นอนเนี่ยต้องพัฒนาเลย
โอ้
เจ้า เจ้า
เอาไอเดน ไม่เห็นหน้าเห็นตานานเลยนะตั้งที่บ้านอยู่เขียนนี่มีธุระอะไร
ไว้มายืมตังค์3,000นี่
ไม่มีไม่ให้ <laughs> คำนี้คุณนะมันคำที่แม่มเคยเลี้ยงไหม
ไอ้เราก็เป็นญาติกันนี่
ญาติวะนี่ปลามึงหนังอยู่นี่มึงยังไม่ไหว้ไม่ถักถ่ายเลย อียากูไม่ให้
ไอ้มึงช่วยกูดีนะถ้ามึงช่วยกูกูเดือดร้อนแน่
ไม่ให้นี่มึงไปบนที่ไป
เสื้อพ่อลูกพ่อ เอาเด่นเนาะ
แม่
ผมกับเดี๋ยวผมมีผมเอาไม้นะ
แม่ไปเฉยหรอไอเดนแต่ชิงตังเพื่อนเขาไปทัว
ไอ้ไม่ตามเลยนะกับวันนี้มันเกิดของแม่อียางเราก็เป็นญาติกันด้วย
แม่คิดว่าเขาเป็นญาติแต่เขาไม่รู้คิดว่าเราเป็นญาติมากๆเนาะ ยิ่งน้องแม่นะเตียวด้าเตียนินตาเตียดูโทษเราไปทัว
ไอ้คนที่เขาดูถูกเราสักวันก็ต้องถูกพิษ ก็จีหวาได้นินทาได้ก็เรื่องของเขาเราไม่ใช่ห้ามปะใครได้
ครับแม่
อีกอย่างแม่ไม่เคยเสียใจเลยนะที่เสื้อเรียนไม่จบม.3เพราะใบปริญญามันก็คือกระดาษเล็กๆใบหนึ่ง อีกอย่างทุกวันนี้เสื้อก็เวอร์ได้เปรียบมาว่าคนอื่น
หึ ได้เปรียบยังไงอะแม่
อ๋อก็ระหว่างที่เพื่อนเรียนนะเสื้อได้ทำงาน ได้เรียนรู้มีประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่มีค่ามากกว่าการเรียนน่ะคือประสบการณ์ชีวิตจำไว้นะเสื้อ
ครับแม่จะดีใจนะที่มีแม่เป็นแม่
ค่ะ
กินข้าวต่อกินข้าว
ค่ะค่ะค่ะ
กินไม่ร้อยเลยอ่ะพอไอ้แดนมาทีเดียว
เสียอารมณ์
ฮัลโหลครับแม่ ไอ้แดนมันคืนตังที่ว่ามันยืมแม่ไปยัง
ได้ไปตาเสื้อ
แม่เสื้อข้อนะเสื้อข้อดัดนี่เส้ล่านเกินยิบ ทีนี้นะครับ ไป ไอเดน ไอเดน ไอเดน
มึงมาแบบไรเสื้อมายืนแหกปากอยู่ได้
ผมก็มาเอาตังค่าทิปที่ลูกบ้าวคนดีเป็นยืมไปไง
ไม่จริงมึงอย่ามาเท็จไอ้แดนไม่เคยยืมตังค์ใคร
ต้นหลงตามคนในซอยเล่นะว่ามันไม่เคยยืมใครมั่ง
นี่มึงเมายามานี่รับไปได้ไป
อี ตึนก็เล่เอาเองนะว่าผมเมายาหรือว่าตึนหลักโลจนลืมหูลืมตากันแน่
ยังกินข้าว3,000อีก
ชัดเจนนะครับนา
แม่มา อ๋อเดี๋ยว
มาพอดีเลยนะแต่ในตายนี่มึงยืมแม่กูไปอ่ะ เอา เมียมันใส่อ่ะใส่ไม่เที่ยงนั่นเดี๋ยวครับนา
แม่เอาตังค์ให้เธอก่อนนี่
แม่เยาจากไหนอะเด่นเด่นชายเดือนสองสามหมื่นแม่ไม่มีให้ก็หรอก
นะครับฉันอยากพูดเสื้อนะเสื้อจะเป็นจริงๆ ต่อเดี๋ยวโทรศัพท์มาไป
มึงกล้ามาบ้านกูเลย
นะครับทีหลังเอาเวลาที่ไปเพื่อเลี้ยงคนอื่นนะ เอามาซ่อนโลกตัวเองบ้างนะครับ
เต็งทำไมเนี่ยเด่นพ่อจ๋าไปทำอะไรหมดเด่นฮะเห็นไหมเสื้อมาด่าแม่เห็นไหม มันเพื่อแดง